สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ สวัสดีลูกค้าใน Facebook และใน YouTube นะคะ วันนี้นะคะร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะคะ เรามาจัดส่งรถนะคะ รถคันนี้นะคะ L34 นะคะ คันนี้เป็นคันที่ 2 ของวันแล้วนะคะ จัดส่งคันที่ 2 ของวันนะคะ รถคันนี้ขายไปในราคา 200,000 บาทนะคะ 200,000 บาทนะคะ เก็บสีเก็บรายละเอียดให้รอบคันนะคะ เปลี่ยนยางหลังให้นะคะ ไปพร้อมใบดันหน้าและฐานพวน 5 นะคะ รถเก็บสีเก็บรายละเอียดให้รอบคันนะคะ รถสวยๆเลยนะคะ คันนี้นะคะจัดส่งที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ จัดส่งที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ รถสวยๆแบบนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามได้นะคะ ติดต่อสอบถามได้หรือจะโทรสอบถามที่เบอร์โทร 0800924292 ค่ะ หรือลูกค้าจะแวะเข้ามาชมที่ร้านได้นะคะ ร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลกรุงเก่าอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ วันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ